สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 68 นะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่ต้องผ่านเข้ามาครับผมฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับก็จะได้เป็น1ช่องทางเลือกสำหรับคนที่ชอบในรสชาติของเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นะฮะ นะ EP ที่ 68 นี้นะมาฉลองกับ นะกฎหมายบ้าๆบอๆที่ตัดออกไปนะครับผมสามารถโฆษณาเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ได้แล้วนะครับในประเทศไทยนะก็ ถือว่าดีใจมากๆแล้วกันบางทีอาจจะได้เห็น พี่ๆเพื่อนๆนะ สายรีวิวแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นมานะในช่อง YouTube ต่างๆนะครับผมก็ติดตามอินฟูบางท่านอยู่นะก็น่าสนใจดีก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับมาโอเค EP นี้ผมมาอยู่กับอะไรที่พิเศษพิเศษนะกับบ้านที่ผมรักและผมคุ้นเคย นะกับ Ardbeg Dark Cove นะครับนะ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปเป็นตัวที่วางขายปกติ นะครับเมื่อปี 2016 นะแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 46.5% ส่วนตัวนี้เป็น Committee Release ตัวพิเศษนะครับผมสำหรับเรา Committee ของ Ardbeg นะออกบรรจุขวดเมื่อเดือน น่าจะกุมภาพันธ์ 2016 นะฮะ นะมีความเหมือนและแตกต่างนะครับ แอลกอฮอล์ตัวนี้อยู่ที่ 55% นะ 55 พอดีเป๊ะนะครับส่วนอื่นๆเรื่องรสชาติ หรือกลิ่นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นมาคือความเข้มข้น แน่ๆนะครับด้วยแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์ที่เพิ่มขึ้นนะจบยาวๆแน่นอนนะครับ เนาะแล้วก็มีสมุดเล็กๆของ Committee Release นะ ก็สวยงามดี นะครับโอเคเนาะ ทำเพลงเปิดไปกันเลยดีกว่านะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะ Ardbeg กับ Sherry นะครับ Dark Sherry เนาะ โอเคจุกคงไม่ขาดเนาะ โอเคสวยงาม อู้ หกนะเว้ย <laughs> สีนะฮะ ในเมื่อสมัยนั้นเขาบอกว่าเป็น Ardbeg ที่ สี dark ที่สุดนะครับมืดที่สุด ตอนนี้น่าจะมีหลายๆตัวที่มืดกว่านะฮะ นะอย่างตัวบาร์บีคิว ที่ผมยังไม่มีโอกาสได้หามาเปิดดื่ม นะครับ กลิ่นคืออยู่ตรงนี้คือได้กลิ่นเลยนะขนาดยังไม่ดมอ่ะ เปิดมีความสุขอีกแล้วนะฮะสีธรรมชาติ นะครับเชอรี่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นโอโรโซนะฮะ ดูจากสีนะครับสีเข้มดีสวยงาม เนาะ เนาะกลิ่นนะครับผม กลิ่น แน่นอนกลิ่นแรก กลิ่นรอบกองไฟควันนะครับ แรงกว่าตัวธรรมดาอยู่นะครับผม มีความเป็นดินนะครับกลิ่นยาเส้นกาแฟหน่อยหนึ่งนะครับผม ดินเปียกๆอย่างเงี้ยยาเส้นเปียกๆนะฮะ กลิ่นแอลกอฮอล์คือแรงอยู่นะฮะ ยังมีความเป็นเบอร์รี่จางๆนะครับ เค็มๆน้อยหนึ่งเนาะ คือเชอรี่คือแทบจะเบาบางเบาบางมากๆนะ ผมว่าควันมันยังกลบไปอยู่นะครับ ว้าวเนาะ ผมจะมีความสุขอีกแล้วนะฮะ Ardbeg กับเชอรี่คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ไว้ผมได้ซื้ออุเกดามาเปิดเนาะจะเอามาเล่าให้กันฟังนะครับมาเปิดด้วยกัน ทางปากนิดหนึ่งนะ คลิปแรกผมจะไม่ผสมน้ำเหมือนเดิมนะฮะ ชิมแบบธรรมชาติไปก่อน นะครับสีโคตรสวยอ่ะ เนาะเขาเรียกว่าสีอะไรสี แอมเบอร์จางๆนะครับ นะ มอกกานีล่ะนะดูอีกทีนะสวยงามนะครับธรรมชาติ 100% นะครับโอเค เชียร์ ว้าว ว้าว โคตรดุโคตรเผ็ดโคตรเข้มข้นนะฮะไอ้เชี่ย นะ มีความเป็นถ่านนะครับเต็มเต็มเต็มปากนะ ตอนดมคือเชอรี่ผมไม่ค่อยเจอนะตัว ธรรมดาจะมีความเป็นเชอรี่มากกว่า นะครับหวานกว่าตัวนี้คือดุโคตรดุนะดุดุเดือดเข้มข้นนะครับ คือความหวานแทบจะไม่เจอนะครับ จางๆเบาบางติดโคนลิ้นหน่อยๆนะครับผม มีความเป็นดินนะครับ นะดุดุเถื่อนๆเลยนะครับผม โคตรโหดอะ ว้าว นะความเป็นถ่านไม่ไหม้ติดคาปากนะครับ ตอนจบยังมีเชอรี่ให้พบเจอนะครับผม เนาะโอเค เอาสักกลึบไป นะ เอาสักกลึบดีกว่า Cheers
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
โคตรแห้งนะครับคือมันแห้งไปหมดเลยนะ ไม่มีความชุ่มชื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโคตรดุนะโคตรน่ากลัวนะ <laughs> ยังโหดอ่ะ โอเค หยดน้ำหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับผมจะใส่ประมาณ1ช้อน กาแฟ นะครับผม
오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할
มาดูกันนะครับผมช่วยได้ไหม นะ คือตอนจบนี่คือแห้งๆร้อนๆไปเลยนะครับความเป็นไม้นะ หางไม้ในปากนะครับเชอรี่พอมีให้พบเจอแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมว่า ความดุแม่งตันไปหมดอ่ะ <laughs> หยดน้ำไปความเป็นเชอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย นะดึงกลิ่นผลไม้ความเป็นเบอร์รี่ออกมานะครับผมเนาะเชอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ ว้าวโคตรสวยงามอ่ะ นะจะลองใส่เพิ่มอีกน้อยหนึ่ง สำหรับน้ำนะฮะ
다가가서 말을 할 거야. 널
นะตอนนี้คือมัน สวยนะครับสวยจริงๆตอนเนี้ยคือแทบจะไม่ดุแล้วนะฮะสำหรับกลิ่นเนี่ย เมื่อกี้คือแม่งแบบ ตุ่มตุบตุบอย่างนี้เลยนะตอนนี้คือมัน soft ลงนะครับ soft ลง ละมุนละไมมากขึ้นนะครับจากทางจมูกนะแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ จอเชียร์
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
ช็อกโกแลต เครื่องหนังนะ มีความเป็น dark chocolate นะครับผม นะแต่ตอนจบคือยังเผ็ดมากอยู่นะครับในปาก นะ แต่คือ soft ลงไปเยอะนะครับจากการไม่หยดน้ำนะหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเฮียแม่งช่วยได้จริงเหรอประมาณแค่ช้อนเดียว2ช้อนชาอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะครับมันช่วยได้คืออยากให้ลองไปทำดูจริงๆนะครับมันช่วยได้จริงๆตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะช่วยได้แต่คือมันช่วยได้นะฮะจะไม่ทำให้ วิสกี้เสียรสชาติด้วยนะครับผม เนาะ คือผม ถ้าเป็นวิสกี้อะไรแบบนี้ผมเลือกที่จะไม่ผสมน้ำแข็งนะครับ ถามว่าผสมน้ำแข็งได้ไหมมันได้ครับผมแล้วแต่คนนะแล้วแต่รสนิยมจริงๆคืออย่างคนญี่ปุ่นผมยังเคยเห็นเขาเอา ยามาซากิ25 ปีมันไปใส่ On the Rock นะขวดละเป็นแสนนะครับ เกินแสนด้วยซ้ำแล้วกันนะ ขวดละเป็นแสนแม่งเอาไปใส่ผสม On the Rock เขายังดื่มนะเป็นเรื่องปกตินะครับ <coughs> ขอไป นะก็คือมันอยู่ที่รสนิยมจริงๆนะครับของแบบนี้ นะแล้วก็การ testing note ต่างๆนะครับ คือบางคนอาจจะคิดว่า จริงเหรอมึงได้กลิ่นเหี้ยอะไรของมึงอย่างเงี้ย คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะได้กลิ่นเหมือนกันนะครับ10คนคือ อาจจะสัก3คนที่ได้กลิ่นเหมือนผมนะเขาอาจจะไม่ได้กลิ่นนั้นกลิ่นนี้บ้างอะไรบ้างก็เหมือนกับการกินอาหารนะที่ผมเคยพูดไปคือบางคนอาจจะบอกอันนี้เค็มน้อยอันนี้เผ็ดน้อย นะทั้งที่ที่ทำมาพร้อมกัน นะเทใส่2จานเอาคน2คนมากินคือรสชาติแม่งก็ยังไม่เหมือนกันแล้วนะครับก็เหมือนกันสำหรับวิสกี้นะครับผม โอเคแผ่นานไปนิดหนึ่งวันนี้ <sighs> เนาะสำหรับอีกหนึ่งขวดที่มีความสุขในที่ได้เปิดนะฮะมีความสุขมากๆเนาะดี ดีครับชอบโคตรดุ โคตรโหดร้ายนะฮะ <laughs> สุดยอดความเป็นไอล่ะ วิสกี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันก็ อย่าลืมนะฮะดื่มให้มีสติแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับผมดื่มให้มีสติแล้วก็เมาไม่ขับนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ขอบคุณครับ